ขึ้นต้น
เก่ามีที่ไปที่มา
สวัสดีค่ะ
มีฉะนั้นแค้นมาเบิ่ง
ป้าวรรณแม่บ้าน
เอาแค้นมาเบิ่งสิออก
เออแค้นมาเบิ่ง
ช่องป้าวรรณ
แค้น
สิอก
แม่บ้าน
อุบลแค้นอุบล
น้องอุ๋งอิ๋งเด้อค่ะ
เออสิเอิ้นหาฟ้าเบิ่งบัด
ตอนนี้
ก่อนลำที่ดังที่สุดก็คือตามน้องทางอีสาน
ให้เบิ่ง
พี่น้องเกิดมาได้ยินปุ๊บเลย
พ่อใหญ่
คนอีสานเนี่ยเขาไปทำงานอยู่กรุงเทพ
พ่อฉลาด หมอลำต้นฉบับ
ได้ยินเสียง คุณพ่อ อ่าลำนั่นที่ว่างั้นละ
เพิ่นมาบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง
ขี้วังหนึ่งอะไรวะเนี่ย คนละคนคนละคนคนละคนในความแยกขึ้นหลังคนละคนเดี๋ยวนี้
คนละคน โอ้แม่นี่ตัวละฮะว้ายสู้กันได้ กู หลงบอกไปมันเอามาคนละคนก็สั่งมาแต่ไม่แค่ดวงนึง
เอามาแต่แค่นั้นดวงเก่า
มันสีอันเดียวนาน
นาน
เอาพี่น้องเข้ากลุ่มนะครับเด้
ฮะ ในเวลาเอื้อนหาฟ้าหาฝนเด้อ
อ เข้ากลุ่มเข้ากลุ่มครับร้อยห้าสิบเก้าบาทรุ่นท่องสามรุ่นงัวสามตัว
รุ่นงัวสามตัวหรือที่ซื้อ
เนี่ยเข้ากลุ่มตอนนี้ครับแมนครับ
สิบรางวัล พันสองเท่านั้น
ถ้าไปถึงสาวหน่อย
โอ้ย ฟ้า ฟ้าห้องโยน ขึ้นงอยพ้นกังโกบสองเด้อละนาง มีเด้อละนางนำเด้อ นี่แล้วบัดนี้แล้วบัดนี้บาดฟ้าฟ้าห้องตรงเสียงตึงพุ่นตึงพี่พี่หมอลำคิดหอดน้องน้ำตาย้อย โสดยาวลงมา น้ำตาย้อยแม่นยังลองดังละนางเอ้ยโอ้ยน้อยโอ้ย ละน้อง น่า
โอ้อ่อนซ่อนอ่อนซ่อน
เหลือบัดนี้เธอนี่ปอฉลาดไอ้สิได้ทองหาแฟนเด้อละน้องหาแต่แดนเมืองเหนือสิลองลงเมืองไทย หาเมืองไทยก็จนเกียงได้ยินเสียงอ้ายวอนวอนในกรุงเทพพระมหานครพี่กะวอนวอนเอิญหาน้องแม่นบ่มี ลมพี่นี้คือจังมันบอกกวงสนามหลวงบ่ได้กินน้ำทางเขาเล่นเมื่อนัดไว้พนางน้องหากบ่มา
ฮอน
พัทยากะลงแล้วบ่เห็นนาโอลงแลนหาดบางแสนลงบักผ้าบนเคยอ่าวซื่นสะอ่อนหรือว่าแก้วกำกอง
ร้อน อยู่ในไฟมันร้อน
โอ้ย โอ้ยโอ้ โอ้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  มาบัดนี้หรือว่าแก้วกำก้อนสิขึ้นสู่เมืองอีสานพุ่นแล้วที่กาตามงานสิบอนในกะตาข้าง
โอ้ เบิ่ง เหงื่อไหล
ไปสุรินทร์งามสั่งบ่เห็นนางแก้มเปิ้นเวินไอ้น้องเห็นแต่สู้เพิ่นเอ่ยเห็นแต่แฟนเพิ่นเอ่ยเป็นหน้าใครสะอ่อนเมืองอุดรพี่ก็ไปหาน้องหานางงามทองบาละวงพี่ก็ขึ้นหาน้องสุดบ่มี
มันร้อนไฟ
สายสกินเยือนห่าง สาเนื้ออะไร ย อายกระจอมพลัง เอินโอ้ยงานนิทานพนมบ่เห็นมานังไหวสาได้ห้องพองอยากอายอยากดีเด้อยากดีไปฟังซ้ายอายไปนำอยู่ลืมพวงพุ่นแล้วคิดเอ็นเด้กินข้าวเฮาหักหอกันแต่ปังพุ่น แต่ว่าบุญของเฮาสั่นบ่เห็นกันคนละฟังมีแต่ยังยังยอง คอยกันเกินน้ำตา กันก็บังแต่ฟ้า น้ำไหลพาอยู่หลัง โค้งเดินนาง เสือกยังอยากใจเฮาขาดกระเด็นน้อไปแล้วแต่หัวใจมันเป็นแก้วตามนางบ่ได้ย้อนบุญบังไฟยะโสธรหาจนสายอ่อนอาบ่เห็นน้องมันกินไอบุญบังไฟเขาจนแล้วเสียงเซลเซลบ้านเพิ่นตาวสาวว่าควงผู้มันเมื่อบ้านคู่สุคน
ฮ้อนฮ้อน
ฝนกะลิ้นอับย้อยหำอาบกะเป็นฝอยพี่สิไปยังคอยบอนได้เสียนนอง
ฮ้อนฮ้อนพี่น้องฮ้อนแฮง โอ้ย
เมื่อเสียงกองเสียงคองสิลงหน้าเก่าบ้านเด้อนางสิไปหาอยู่บ้านเสียน้องอ้อย
ฮ้อนแฮง ม่วนบ่พี่น้องม่วนบ่
แม่บ่ดัง
พ่อใหญ่ปอสลาดลำม่วนบ่
แม่ บ่ดัง โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้พรรณนานำหาผู้สาว
ย
ลองไปตอกใดซ้อยใดก็บ่เห็นติพ่อ
เออคันคันคันพอล้ำล้ำก่อนนี่เท่าแม่แล้วหายโดดเด้
เป็นจังได
แล้วว่าเพิ่นไปหา
เบิด
ผู้สาวพวกหันมองนี่เท่าแม่ อัดไว้ตั้งแต่อายุยี่สิบห้ายี่สิบหกปีพุ่นเลย
พ่อสอเท่าใดพ่อคือคือใดบ่
พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
มีมันนี่
ปีน้ำท่วมใหญ่เมืองอุบล
โอ้เลยหนีจากพ่อนำถ่วมทั้งพี่ผู้สาวแตกผู้สาวลงไปกรุงเทพกรุงไทย
ให้เจ้าไปหาเงินหาทองมันแรงมันแห้ง
นำหาสันทั่วบัดที่นี่บัดที เห็นบ่ล่ะพ่อบัดที่นี่
ฮะ
เห็นบ่
บ่เห็นเนาะ
เขาหนีไปทางใด
มามาถ่ายอยู่ยโสธรเนี่ยบุญบั้งไฟก็บ่เห็น
เอาคือบ่นำไปหาอยู่ยโสธรซะนะ
บ่เห็นนี่แหล้ว มาแล้วมาสิไปถ่ายอยู่บ้าน
ยโสคือขึ้นขึ้นขึ้นมาบ้าน
เออขึ้นมาบ้าน
เขาสิบ่หอบลูกนำกลขึ้นไปติละบัดที่นี่
โอ้ บ่มีดอก
บ่ ที่ เออยังว่าบ่มันได้ข่าวว่าเขาได้ผัวได้ลูกได้เต้าไปละติซะนี่
ได้สี่คนแล้วก็มี
ห้ามฮ้อน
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 นี่คือ เอากรล่ำที่อาจารย์ดวงจันทร์เพิ่นเขียนให้
โอ้ตั้งแต่พศสองพันยี่สิบเอ็ด
ตามน้องคุยสารอวยพรปีใหม่
ครับ
เดี๋ยวสุดท้ายจะสิอวยพร ให้ เอฟ ซี ของเขาเมื่ออยู่ทั่วประเทศ
ถือว่าเป็นบุญวาสนา บุญหู
นี่
ลูกสาว
นี่นี่ทำนองทำนองพ่อใหญ่ปอจลาด
ครับ
ขาดทำนองทองคำนี่ก็แนวหนึ่งนี่นะ
ฮ้อนแฮงพี่น้อง
ทำนอง เอาต้องฟังทำนองพอคู่เลยบัดที่นี่
พอคู่บ่
ครับ
เป็นหมอลำย้อนเล่าล่ะบวชเป็นเณรอยู่
ของอีพอทองคำนี่
จำจำจำลำลำเลย
ฮ้อนคักฮ้อนคัก
ลูกก็เคยได้ยินแต่ใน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 เทปคาสเซ็ตในในแผ่นเสียงเนาะพ่อเนาะเปิดทำงานนี่
นะ ลำนางแตงอ่อนภาคนครลองฟังมาเด้อ
เอามาฟังเสียงอีพอทองคำ
มันสิแตกต่างกับปอจลาด โอ้ย โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องท่วม
เหงื่อเปียกเสื้อเบิดล่ะ
สำรวมใจให้มันทีอายคำคำเพ่งดีคิดฮอดน้องน้ำตาย้อย
เอาลูกไปไสล่ะ
ไฟแต่
โอ้ เหงื่อเปียกเบิด
โอ้ย นาง
ดุกดิก
ต่อกันมาบัดนี้จากถึงเรื่องสมมาน้ำแต่ก่อนตอนถึงผู้สูงลงหกคอยคอยตำนอง
ดุกดิก กินข้าวแล้วบ่
น้ำก็สอง
ถามหมา
ผู้ผาผ่านแก่นไทยทองหาบ้องขามทางสิเด่นกระบอมี สองโคขางนาซอเป็นชุ่มเป็นชุ่มใบกระบอมีชุ่มเด่น
ปวดหัวนำเปนี่ล่ะมันโยก
กองร้อนเทวโลกบอเย็นเป็น
ลายตาเบิดโลด
น้อย
ลายตาเบิดเนาะดุกดิก
ข้าม
ส่ำนี้ก่อนเนาะ พี่น้อง
ตอนนั้นอีกเป็นว่าแบ่งให้เป็นน้อยให้แขนรอง
คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อน
ก็ท่านกองคอยตีขึ้นวางเว
สวัสดีทุกคนที่เข้ามา ติดตามป้าวรรณเด้อค่ะ
พาพงเสต่อเลยรับแห่งชมอ่างสีวันเวิร์ยาวงานเทละแต่งการเมาเมืองฝันเป็น
ขอบคุณหลายๆพี่น้องเอฟซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟซี น้องอุ๋งอิ๋ง ที่ ให้ความสนับสนุนให้กำลังใจป้าวรรณ คลิปนี้ป้าวรรณฮ้อนแฮงเอาแค่นี้ก่อน